ยังทรงองค์พระกุมารเสด็จมาแต่เพียงพระองค์เดียวต้องการชวนพวกแกไปเกี่ยวพาราสีจีบผู้หญิงชาวปากใต้ ว่าไงทำไมไม่เคารพฮะ เออโดยกล่าวโดยกระหม่อมนายเถงเออก็กราบตกความเคารพแต่เบื้องบาทพระองค์เดียวนะ ดูอะไรหนูนุ้ย หนูนุ้ยมึงดูอะไรอ่ะ
ผมแน่แปรพระองค์
แผลที่ไหนอ่ะ
ให้ในเจงว่าเบื้องบาทพระองค์
โถ่เอ้ยไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
ก็ได้เหี้ยนะมึงขอบคุณซอย
ไม่รู้กูกว้างว่าเสีย
ก็ได้เหี้ยกวางพลูเป็นอาเจียมเปลี่ยนเลย
ไม่คนเราเปื่อนได้เรากว้างว่าก็ย่อ ก็รบเรากว้างว่าก็ดีกูไม่เกี่ยวเปื่อนได้แม่กูยกมือไหว้แล้วไม่ตายหายพุทธโบเตตายอันโบดอนเป็นนะ กูไม่เกี่ยวนี่จำใจเคยได้พลูกูกินว่าก็ย่อ
มึงไม่เข้าใจคำพูดที่กูพูดเลยเหรอวะไอ้หนูนุ้ยไอ้เฮงซวยไอ้เศษดิน
ขอบคุณคำที่ว่าผมรวยมันตักชิ้นครับ
ผมเปลี่ยนนัดแล้ว อันตะก็ด่าว่านู่นนุ้ยเรียดแม่
ก็กูกว้างไปนู่นหน่อยท่วมเป็ดแต่
อ่า
ไม่รวยปอนเลยกู บ้ากลัง
หนูนุ้ยครับภาษาราชาศัพท์นี่ไม่รู้เลยเหรอ
ผมความรู้น้อยครับ
ได้เรียนหนังสือไหมนะ
เรียนครับ
เรียนโรงเรียนไหนอะ
เรื่องเรียน กลึงวิทยาคม
อะไรนะ
กลึงวิทยาการ พุทธัต
อะไร วิทยาคาร
กับโรงเรียนกลึงวิทยาการสถานพิภพนพรัตน์ สงัดมณีที่สมอนจอนหรือไต
อ๋อเหรอครับเรียนกับใคร
พ่อก็กันนั่น
ผอนั้นนี่สอนดีไหม
สอนดีกับแต่ผมไม่ดีเอง เคยรบกันเจ้าได้ฆ่ากัน
ทำไมอ่ะ
พ่อนั่นแกยืนสอนผมตอนผมอยู่ปสาม แกยืนสอนนักเรียนในห้องจึงแกว่านักเรียนทั้งหมดในห้องนี้ใครโง่ที่สุดยืนขึ้น กับผมยืนขึ้นเลย แกแกตามว่านายหนูนุ้ยยืนขึ้นทำไมผมว่าผมยืนโบเป็นเพื่อนครู เห็นครูยืนโบอยู่นานจังแล้ว พ่อก็หยิกตีวิ่งกี้ตะกางเกงก็
สมควรแล้ว มีปัญหากับครูแล้วมันจะรู้วิชาได้ยังไง
ครับเป็นในพิษแล้ว
แล้วตอนนี้ลูกเรียนไหม
โลก็เรียนอยู่ครับ
โรงเรียนไหนอะ
เรียนที่โรงเรียนครึ่งเหมือนเดิม
เรียนเก่งไหม
อ๋อจะน่าเด็กโรงเรียนครึ่งทุกคนเลยแกงเพลง ไอ้เด็กวันเย็นพอนายนั่งลงรถอยากแม่มตันตีได้กันแม่แม่น้อยตัวติดตาบอดนั้นมาแล้วนะ คุยแจ้งเคยอะไรเราโลกเคย
เด็กที่ไหนแต่นี่แหละ
มาตึงตามันใจตาบอดใจ ว่าไม่รู้
ไอ้ได้แต่งวะ
ว่าไม่แต่งบอดเอง
ไอ้เจือมันกันไม่แต่งไม่บอด
ว่าอยู่ปอไหนแล้วลูกเบา
ไปจ้อง ไอ้ไอ้ย่าเห็นตาบอดเฉย
พอได้แจ้งมันนี่เจอกองเล่นนึงอยากพอมัน
พอหนูเจอกองเล่น
อย่าเจอลูกเจอกองเล่นตาบอดพอว่าอันไหนนั่งอันเจได้ตาบอดพอเล่นกองเล่นหมากัน อะไรปลอมหรือว่าลูกเรากันนะ มีกันเออ โอ้เด็กโรงเรียนกลึงนี่ฉลาดหนูนุ้ยครับ
ผมตามว่าสัตว์น้ำมีอะไรมั่งโลกมันว่าผีปลายครับ ยุบได้แล้วโรงเรียนนี้ก็สัตว์น้ำผีปลายแล้ว
เด็กที่นี่เหรอครับ แล้วลูกนายเท่งเรียนที่ไหนอ่ะก็ผมว่าเรียนโรงเรียนกลึงกันเลย เรียนเก่งไหมเก่งครับ เก่งเหรอครับอันเด็กว่าครูตีแกตายทำไมอ่ะไปโรงเรียนตึงครูตามมาทำไมเด็กชายตั้งไม่ทำการบ้าน มันว่าไม่มีอารมณ์ ทำไมพูดกับครูแบบนั้นอ่ะมันได้ยินผมเล่นกับเมีย พอดีคืนว่าเมียตามผมว่าไปเต็งใช่ไม่ทำการบ้านมั่งผมว่าผมไม่มีอารมณ์
ทำไรไอ้โหลกเอ็นน่ะโยม อย่างกูเกลียดเพราะไร ไอ้โหลกเงิน
แล้วลูกนายเท่งนี่เรียนเก่งไหมเก่งครับ อ่าอยู่ไหนอยู่ปอไหนแล้วอยู่ปอช่อง ได้ตีหนึ่งอันก็ประมาณอายุเท่าไหร่สิบสี่ปีครับ
เออมันได้แล้วก็จิบเซ่แล้ว ยังอยู่ปอดช่องเลย
ทำไมลูกมึงเรียนโง่เลยเท่งเห็นได้อยู่ปสองตั้งอายุสิบสี่ปี ไม่ครูแม่ไปน้อย คือก็รัก ได้เกินครูยิงมันแล้วขึ้นอยู่ปสามมั้งปสี่ปห้ามั้งลูกผมคือว่าครูแกรักนะอยู่ปสองรอด กินแล้วเถอะ ลูกมึงตกเหรอมันถ้าตกมันเล่นอยู่ปหนึ่งเลย ไอ้นี่ความดีมันคงตีปสองรอดเลย เข้าใจไหม เดี๋ยวร้อยลูกเบาผมมันกับเด็กในห้องมันต่อยเรียบเลยก็โมนูเจ็ดแปดปีนี่ ของเราทิพเซ่ อำนุกกัน ชอบได้ตีหนึ่งอันลูกผมมัน สอบได้ที่หนึ่งครับเด็กทั้งหมดสิบเอ็ดคนมันเปื่อนมันได้หนึ่งตัวเดียวก็มันได้หนึ่งสองตัวดู
อ่าอยู่ปวดร่องลาวพี่นะ ที่มาเลยกันปวดร่องลาว ร้อย
เด็กทำไมมันดื้อมากอะหนูน้อยช่วงนี้
ไม่ร่วมกันหรอก
ทำไมนายแท่งไม่ให้ลูกพัฒนาการเรียนการสอนศึกษาและจำมาไม่ลูกผมครูไม่ได้ตี ทำไมผมไม่ตีลูกผม ตีลูกแล้วผมรบตายแล้ว ผมแบกปลาไปโรงเรียนโดลูกแต่ว่าครูตีครูมาบอกลูกมาบอกว่าพ่อครูตีหนุ่ยผมแบกปลาไปเลยผมว่าไหนครูไหน แต่ตีลูกไอ้เตะไงหลอกก็ไปที่ กูควันตายแต่เด็กใจกูอยากรู้ว่าคนไหนตีลูกกู ทำไมไม่ให้ครูตีอ่ะหนูน้อย
มันวายให้เปื่อนยิ่งกับ อำแรงบาบาไป
ก็ไม่ครูตีไม่ก็ว่าเพื่อนยิงลูกคนจำอยู่ก็ตื้อลูกก็ ลูกผมมาผมเล่าไม้เรียวไปให้เป็นล้อมๆให้ครูเล่าไปให้เป็นรถรุ่นให้ครูตีให้ตายตัวไปตายว่างมั้งลูกผม
ทำไมอ่ะ
มากแรงนี่ ไม่เบี้ยเลี้ยงเลี้ยงไว้จึงตัวไปตายมั้ง
อำยังเปของเขา ภาษาราชาศัพท์หนูนุ้ยได้เรียนไหม
ไม่ครับ
ฉันจะสอนให้ คำว่าเบื้องบาทนี่มันไม่ใช่เบื้องขวด
ไอ้ไรครับ
คือเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าพระเบื้องบาท
ตีนนี่
ใช่
อ๋อตีนนี่พระเบื้องบาทแต่ว่าเขากับปลากรอกแกลกครับ
ต้องตายแต่กรอกแกรกน้อยอย่าไปก้อนครู มันไม่มีหรอกพระกรอกแกรก น้อยๆกับนิ้วมือของคนแต่ละคนมีกี่นิ้ว
ข้างละห้านิ้วครับ
ถ้าสองข้างกี่นิ้ว
ไม่ทราบครับ
ลองเอานิ้วทั้งสองข้างมารวมกันดูซิว่าได้กี่นิ้ว
ให้รวมใจละนะ เพื่อก็แยกเป็นปลาแนกกลางแล้ว มันมาไหว้กลางเดียวกันแล้วเวลาล้างขี้แล้วไม่ปนวานเลย มันไปเชื่อของเพื่อนเลย
ไม่ใช่รวมอย่างนั้นไม่ได้ตัดนิ้วมาปนเอามานับแล้วมารวมเลขรวมบวกเลขเนี่ย
อ๋อ
ตกลงกี่นิ้วนิ้วคนสองมือ
เดี๋ยวนะจริง นิ้วก้นจ้องกลางได้มาพ้นกันกี่นิ้ว
ก้องเผือนไม่รู้ก้องควรนก
หกนิ้วเออน้อยหกนิ้วเพื่อ
นี่เออแล้วหกนิ้วอ่ะเอา เอาเอา ไอ้เท่งพอแล้วครับครับครับ กูเคยไม่ว่ามูจากระยุทธ์กันเลย ตกลงนิ้วมือคนสองข้างกี่นิ้วหน่อย
หกนิ้วครับ
ของใคร
ก็จริง
ของไอ้เท่งไม่นับมันคนพิการ นิ้วมือมันสิบนิ้ว
อ๋อจิบนิ้วกับ
ใช่
อ๋อ จิบนิ้วแน่ไหมครับ
คนแน่สิ
จิบนิ้ว
ใช่โยโอ้ โยขึ้นจอยไปใกล้ใจกันละ แค่ได้ตุกประงาน คำว่านิ้วมือเขาเรียกอะไรเขาเรียกพระดัชนีจำเอาไว้บ้าง
ครับ
นิ้วมือ
ดัชนีครับเดี๋ยวแว่นนะครับ
แหวนนี่เขาเรียกพระธรรมรงค์
อ๋อแว่นนี่พระธรรมรงค์ก็มึงไงเจงแว่น
พระรงค์จำนำ ใช่การเติมโลกไม่พอแล้วกู ตีนนี่เขาเรียกพระเบื้องบาทนิ้วมือนี่พระดัชนีแหวนนี่พระธรรมรงค์ ทุกส่วนของร่างกายมีภาษาพูดทั้งนั้น คอนี่เขาเรียกพระสอ ปากนี่พระโอษฐ์ จมูกพระนาสิก ตานี่พระเนตร คิ้วนี่เขาเรียกพระโขนง
อ๋อคิ้วนี่พระกระนองครับ
ใช่
ตาหน้าปากนี่พระประแดงครับ
พอมึงอยู่ย่านหน้าว่า ไม่รู้แหละไม่แรง